วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องของ First Care นะครับผมอีกรอบหนึ่ง ก็จะมี 3 ชิ้นหลักๆเหมือนเดิมนะครับผมก็คือจะมีเป็นตัว B Sharp First Moist นะครับผมชอนกีดัน Illuminating Refining นะครับผมแล้วก็ตัว hawanyu First Serum นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น B Sharp Mist ซึ่งใช้คู่กับ 3 ชิ้นนี้นะครับผม ในคลิปที่แล้วเนี่ยจะบอกว่า ตัว B Sharp Mist เนี่ย จำเป็นยังไง จริงๆมันเป็นส่วนผสมของสมุนไพรเปลือกโสมนะครับผมเปลือกโสมแล้วก็เป็น คอลลาเจนจากเขากวางอ่องนะครับผมเป็นสูตรตำรับยาที่เมื่อ เปรียบเทียบแล้วเนี่ย การใช้สกินแคร์ในตอนก่อนที่จะลงชิ้นแรกเลยนะครับผมตัว B Sharp Mist เนี่ยมันจะเหมือนตัวที่ทำให้ผิวเราเนี่ยเซลล์ผิวเราตื่น พร้อมที่จะรับการบำรุงในขั้นตอนแรก ลักษณะเปรียบเทียบง่ายๆเลยเหมือนกับที่เราตื่นนอนตอนเช้าและได้ดื่มของเหลวหรือดื่มน้ำสะอาดนะครับผมน้ำเปล่ามันจะช่วยให้ร่างกายเนี่ย จัดการระบบในเรื่องของการไหลเวียนได้ดีมากขึ้นตัว B Sharp Mist นี่ก็เหมือนกันนะครับผม B Sharp Mist นี่ก็เหมือนกันก็คือ สเปรย์ลงไปที่ผิวนะครับผมเมื่อผิวหน้าเรามีความชุ่มชื่นมากขึ้นเนี่ยการดูดซึมFirst Care นะครับชิ้นแรกๆอย่าง3ชิ้นนี้ ก็จะดูดซึมซาบได้ดีมากขึ้นแล้วเซลล์ผิวเราเนี่ยอย่างที่กันบอกไปเลยว่าผิวมันจะฟูเซลล์ผิวเราดูฟูผิวหน้าเราดูแบบดูฉ่ำดูแบบดูสดใสขึ้น เพราะอะไรเพราะตัวเนี้ยอนูเขาจะเล็ก อนูเขาจะเล็กมาก ฉะนั้นการซึมซาบลงสู่ผิวอะ เป็นชิ้นแรกอะมันก็จะดีมากในผิวชั้นบนนะครับผมเอฟเฟกต์ที่เห็นได้ชัดเลยคือความสดชื่นของผิวนะครับผมและกลิ่นก็ดีมากนะครับ อยากให้มีไว้อันนี้นะ กะว่าจะไลฟ์ที่หน้าเคาน์เตอร์ให้มันจบแต่ว่าคือด้วยระยะเวลาที่มา ทำงานตอนเช้าก็คือเผื่อเวลามาประมาณ ชั่วโมง40นาทีคือมันไม่พอครับผมมันไม่ทัน ก็มันจะมีเวลาที่ช่วงที่จะเปิดห้างด้วยแล้วก็ ต้องทำความสะอาดต้องจัดเตรียมร้านด้วยก็เลยไม่ทันก็เลยมาไลฟ์ต่อในห้อง เวิร์กช็อปนะครับผมก็เดี๋ยวมาพูดต่อกับที่เราค้างไว้เนาะก็คือ อธิบายเรื่องโสมก่อน จากคลิปก่อนนะเคยพูดไว้ว่าจะอธิบายให้ฟังว่าตัวโสมมันต่างกันยังไงนะครับผมโสมป่ากับโสมที่ปลูกขึ้นเองหรือว่าโสมที่เพาะเลี้ยงในแลบอย่างเงี้ยมันจะแตกต่างยังไงนะครับ ครับผมก็เรื่องโสมป่ากับโสมปลูกเพาะเลี้ยงในฟาร์มหรือว่าเพาะเลี้ยงในแลบนะครับผมอันแรกเลยก็คือ พูดเลยก่อนถึงเรื่องของการเติบโตนะครับผมเรื่องของการเติบโตของโสมที่ปลูกหรือเพาะเลี้ยงในแลบเพาะเลี้ยงในฟาร์มเนี่ยเขาจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีอุณหภูมิพอเหมาะสภาพแวดล้อมพอเหมาะทุกอย่างเอื้ออำนวยกับเขาหมดเลยนะครับผมไม่ว่าสภาพดินสภาพอากาศสภาพน้ำการดูแลการใส่ปุ๋ยอย่างเงี้ยครับผมก็เวลาเติบโตของเขาเนี่ย1 ปีเนี่ย25 กรัมเลย นะครับผมซึ่งก็จะได้ลำต้นที่มันค่อนข้างจะเริ่มใหญ่ละนะครับผมแล้วพอผ่านไปสักประมาณ6 ปีเนี่ย คือมันสูงสุดของโสมที่เราจะนำมาใช้ได้ถูกไหมครับผมก็คืออายุ6 ปีเขาหนักได้ถึง150 กรัม อันนี้คือโสมที่เราเพาะเลี้ยงนะครับผมเรียกว่าเพาะเลี้ยงในแลบ พอมาถึงพอเป็นโสมป่านะครับผมโสมป่าเนี่ยด้วยความที่เขาเติบโตในธรรมชาติ ก็คือเขาต้องเอาชีวิตรอดของเขาให้ได้เนี่ยภายในธรรมชาติของเขาไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเป็นยังไงเพราะเราไม่ได้ดูแลอะไรเขาเลยนะครับผมก็คือปล่อยให้เขาเติบโตไปเลยตามธรรมชาติแล้วก็สภาวะแวดล้อมที่เขาเติบโตเนี่ยมันต้องพอเหมาะพอดีกับเขาถ้าเขาไม่รอดตรงนั้นคือต้นลำต้นตัวนั้นก็ตายไปเลยนะครับผม แต่ถ้าเมื่อเราเขารอดมาได้1 ปีเนี่ยเขาจะเติบโตได้ประมาณ 0.01 กรัมนะครับผมถึง 0.05 กรัมต่อปี ซึ่งมันเล็กมากเนาะแล้วก็ ระยะเวลาที่เขาจะ ใช้งานได้จริงๆเนี่ยประมาณ 8-10 ปีเนี่ยมันก็แค่3 กรัม ซึ่งเมื่อเทียบกับโสมปลูกเมื่อกี้6 ปี150 กรัมอันนี้8 ปีถึง10 ปีแค่3 กรัมนะครับผมคือข้อแตกต่างละเรื่องปริมาณกรัมนะครับผม ส่วนเรื่องต่อมาก็คือ เรื่องของการ เอาชีวิตรอดเรื่องของสารอาหารนะครับผมการที่โสมปลูกหรือโสมฟาร์มเนี่ยเขาเติบโตในฟาร์มในที่ที่มีคนเขาดูแลเนี่ย การเติบโตของเขาก็เติบโตได้ง่ายนะครับผมสารอาหารที่เขาได้ก็คือ แล้วแต่คนที่ปลูกเขาให้เลยนะครับผมจินเซโนไซด์เนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นสารที่มีอยู่ในโสมนะครับผมในปริมาณเท่าไหร่สูงแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับคนที่ปลูกเขาให้นะครับผมแต่ว่าสารอาหารเขาก็จะไม่หลากหลาย ถูกไหมครับผมเพราะได้ปุ๋ยอะไรไปมันก็ได้สารอาหารแบบนั้นถูกไหมครับแล้วก็เรื่องของการ ความแข็งแรงของต้นเนี่ยมันก็สู้กับ สิ่งที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ได้นะครับผมเรื่องการปกป้องตัวเองเรื่องการปกป้อง มลภาวะเรื่องการปกป้อง จุลินทรีย์ที่แบบ ออกฤทธิ์ร้ายกับตัวเขาเนี่ย เขาก็จะไม่มีนะครับผมเรียกว่าภูมิต้านทานของเขาไม่มีเลยว่างั้นเถอะนะครับผมเพราะว่าเขาได้รับการดูแลทุกอย่างคือโอบอุ้มมาอย่างดีนะครับผมส่วนพอไปเป็นโสมป่าโตในป่า โอเค เขารอดมาได้แล้วในสภาพแวดล้อมที่พอเหมาะกับเขา ต้นที่ไม่รอดก็ตายไปเนาะ ก็หนึ่งละเรื่องการผ่านในเรื่องสภาวะอากาศที่มันไม่เหมาะสม เพื่อให้ลำต้นเขาเติบโตนะครับผมสองลำต้นเขาเติบโตช้านะครับผมกว่าจะเติบโตมาได้ก็ต้องดูดสารอาหารค่อนข้างจะเยอะนะครับผมจะสังเกตได้เลยที่เขาบอกว่า เวลาเพาะปลูกโสมที่เกาหลีหรือว่าบริเวณที่เกิดโสมเนี่ย จุดนั้นน่ะสารอาหารจะต้องเยอะสารอาหารจากแร่ธาตุจากดินจะต้องค่อนข้างเยอะนะครับผม ฉะนั้นถ้าจะทำฟาร์มโสม แถวนั้นแถวไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องไม่เคยปลูกโสมมาก่อนเลยนะครับผมถ้าไม่งั้นเนี่ยเวลาเราไปปลูกโสมเนี่ยจะได้โสมที่คุณภาพไม่ดี ในป่าก็เช่นกันนะครับผมในบริเวณป่าเนี่ยคือสารอาหารก็หลากหลายฉะนั้นเมื่อต้นโสมป่าเนี่ยเติบโตในป่าบริเวณนั้นแล้วเนี่ย ก็แสดงว่าเขาดูดสารอาหารได้อย่างมากและก็เต็มที่นะครับผมและเมื่อสมมติเราไปเก็บเกี่ยวต้นน้ำมันแล้วเนี่ยบริเวณนั้นก็จะไม่มีต้นโสมเกิดขึ้นอีกเลยอีกหลายปีเลยนะครับผมฉะนั้นก็คือจะพูดได้เลยว่าสารอาหารและธาตุจากดินนะครับผมเขาดูดซึมมาได้เต็มที่มันจะได้ความหลากหลายของเรื่องของกรดอะมิโนนะครับผมกรดอะมิโน ในต้นนะครับผมพวกสารจินเซโนไซด์พวกเปปไทด์นะครับผมแล้วก็พวกโพลีแซคคาไรด์นะครับผมพวกโพลีแซคคาไรด์ที่มีอยู่ในต้นโสมก็จะหลากหลายกว่าโสมที่ปลูกนะครับผมนี่คือข้อแตกต่างหนึ่งแล้วครับคือเรื่องน้ำหนักการเติบโตนะครับผมสองก็คือเรื่องสารอาหาร นะครับผม ซึ่งโสมป่าจะมีมากกว่าโสมปลูกนะครับผมแต่ว่าถ้าเรื่องน้ำหนักโสมปลูกเราต้องยกให้เขาไปเพราะว่าเขาเติบโตได้ง่ายกว่านะครับผม มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับผมตัวนี้ก็ที่ต้องกล่าวถึงเลยนะครับผมก็คือ B Sharp Mist นะครับผมซึ่งใช้ร่วมกับตัว Pre Serum ทุกชนิดนะครับผมทั้ง3ชนิดของเลยของ History of Whoo นะครับผมเคยบอกไปแล้วว่าชิ้นนี้ลูกค้า 70% ของ The History of Whoo แทบจะไม่มีเนาะ พอเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นน้ำแร่นะครับผมสเปรย์ระหว่างวันแต่พอสเปรย์ไปเสร็จปุ๊บอ้าวทำไมมันเหนียวมันรู้สึกมันหนึบๆผิวนะครับผมจริงๆมันก็ ลักษณะการใช้มันผิดนะครับผมก็คือแนะนำว่าให้ใช้หลังล้างหน้าทันทีนะครับผมสเปรย์ชิ้นนี้ก่อนแล้วค่อยลงตัว First Serum นะครับผมหรือว่าตัว Pre Serum ต่างๆของเราเลยนะครับผมตัวนี้จำเป็นยังไง ก็คือเป็นชิ้นแรกเลยนะครับผมที่ทำเป็น จริงๆถ้าเป็น B Sharp ก็จะรู้จักกันดีแล้วใช่ไหมครับผมว่าเราจะมีสมุนไพรหลักๆเลยก็คือเรียกว่ากงจีบิดันนะครับผมกับโชจาฮาบิดันนะครับผมซึ่งเป็นสมุนไพรหลักๆเลยที่เราผสมอยู่ใน สูตรของ B Sharp ทั้งหมดนะครับผมแต่ตัวนี้พิเศษไปกว่านั้นก็คือเราทำเป็นในของ สูตรยากงจีบิดันนะครับผมที่ทำมาเป็นสเต็มเซลล์นะครับผมซึ่งทำเป็นอนุภาคละเอียดนะครับผมแล้วก็สามารถย่อยและดูดซึมได้ง่ายลงสู่ผิวหน้านะครับผมทำให้ผิวเราเนี่ยเย็นขึ้นนะครับผมฤทธิ์สำคัญเลยคือสมานรอยแผลนะครับผมสมานรอยแผลลดความหมองคล้ำซึ่งถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องสิวนะครับผมชิ้นนี้ก็จะช่วยเรื่องสมานแผลบริเวณสิวอะไรอย่างเงี้ยได้เยอะนะครับผม ในกงจีบีดันก็จะทราบอยู่แล้วว่ามันมีพวกเขากวางอ่อนโสมป่ารากไม้เกาหลีนะครับผมหน่อไม้จีนแล้วก็เบอร์รี่ dogwood นะครับผมพวกนี้ก็ปรับเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตอยู่แล้วที่นี่ก็ช่วยเหมือนกันนะครับผม ทำไมต้องใช้หลังล้างหน้า เราเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเหมือนเราตื่นหลังตื่นนอนนะครับผม เราต้องดื่มน้ำให้ระบบของเหลวในร่างกายเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีถูกไหมครับผมที่นี้ก็เหมือนกันนะครับผมเพราะหลังเราตื่นนอนเนี่ย อุณหภูมิในร่างกายเราเนี่ย ในส่วนศีรษะมันจะเริ่มมีความร้อนนะครับผม ในช่วงตัวเราจะเริ่มเย็นนะครับผมคือหลักการพลังของหลักการพลังงานที่เรียกว่าชี่นะครับผมที่อยู่ในสูตรที่เราพยายามจะใช้ในกับกงจีบีดันเนี่ยครับผมในของบีชับเนี่ยครับผมคือจะต้องส่วนผิวส่วนศีรษะเราจะต้องเย็น ส่วนตัวเราจะต้องอุ่นถูกไหมครับผมอิงกับตำรานะครับผมก็คือซูซึงฮวากังนะครับผมคือเน้นให้ศีรษะเราเนี่ย เย็นนะครับผมและส่วนตัวเราเนี่ยอุ่นนะครับผมตัวนี้ก็จะมีฤทธิ์นะครับผมปรับผิวเราให้เย็นปรับผิวชั้นบนเราให้เย็นแล้วเนี่ยแล้วก็ช่วยในเรื่องของการคลายลิ่มเลือดนะครับผมที่อุดตันอยู่ในผิวทำให้เขาไหลเวียนได้สะดวกมากขึ้นนะครับผมก็คือเรียกว่าปรับสมดุลผิวไปด้วยเลยในตัวนะครับฉะนั้นพอเราสเปรย์ชิ้นนี้เสร็จปุ๊บเราจึงตามด้วยพรีเซรั่มหรือ First Care ตัวอื่นของ The History of Whoo ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวก็จะพูดถึงชิ้นแรกกันเลยนะครับ หลังจากเราใช้ตัว B Sharp Mist ไปแล้วใช่ไหมครับผมชิ้นต่อไปที่เราต้องใช้อย่างใช้ต่อเนื่องไปนะครับผมก็คือชิ้นนี้นะครับผมก็คือ B Sharp First Moist นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมของกงจีบีดันเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ โชจาฮาบีดันนะครับผมซึ่งช่วยในเรื่องของการสมานรอยแผลเหมือนกันลดความหมองคล้ำกระชับรูขุมขนนะครับผมแล้วก็ช่วยในเรื่องเสริมภูมิคุ้มกันให้กับผิวนะครับผมคุณสมบัติหลักๆเลยของกงจีบีดันอย่างที่บอกไปก็คือของความที่ส่วนผสมนะครับผมก็คือของกวางอ่อนโสมปลารากไม้เกาหลีหน่อไม้จีนแล้วก็พวกเบอร์รี่ dogwood ตัวนี้ ช่วยอยู่แล้วในเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตนะครับผมทำให้ลดการสะสมตัวของลิ่มเลือดนะครับผมบริเวณผิวหน้านะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็คืออิงกับสูตรยาเหมือนกันนะครับผมสูตรยาก็คือยี่จีนะครับผมก็คือเน้นเลยนะครับผมก็ในเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตปรับสมดุลพลังงานผิวหน้าโดยเฉพาะนะครับผม แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นจะมีตัวแคปซูลที่เป็นเม็ดเล็กๆนะครับผมหลังจากที่เราปั๊มออกมาเราจะเห็นเป็นเม็ดเล็กๆเลยอยู่ในเนื้อเซรั่มนะครับผมเขาเรียกว่าแฮวุนวานนะครับผมแคปซูลแฮวุนวานแฮวุนวานตัวนี้จะมีตัวส่วนผสมของ Royal Yeast นะครับผมแล้วก็ มีส่วนผสมของ โอมิจาโอมิจาตัวนี้มันคืออะไรโอมิจาตัวนี้ก็คือ เป็นเบอร์รี่นะครับผมเบอร์รี่5รสนะครับผมก็คือมีรสเค็มหวานเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็ขมนะครับผมช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตปรับความกระจ่างใสเช่นกันชะลอวัยนะครับผมแล้วก็ลดความเสื่อมชราของเซลล์ผิวนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะใช้ต่อเลย ตัว B Sharp First Point ชิ้นนี้ เหมาะกับสภาพผิวยังไง จริงๆ สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ เสริมความแข็งแรงให้กับผิวนะครับ หรือมองหาผลิตภัณฑ์ First Care ชิ้นแรก อยากลองใช้ First Care ชิ้นนี้แนะนำให้ลองนะครับผมเพราะว่าสามารถใช้ได้ง่ายนะครับผมลูกค้าผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะครับผมเพราะเป็นตัวที่เสริมภูมิคุ้มกันให้กับผิวทำให้ผิวเราแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ ลูกค้าที่แบบมีปัญหาเรื่องความอ่อนล้าของผิวรู้สึกผิวไม่สดใส ผิวอิดโรย ชิ้นนี้ก็แนะนำนะครับ ชิ้นนี้เรียกว่าชอนกีดัน Luminating Refining Essence นะครับ ก็คือเป็น สูตรที่แตกต่างจากบีชับกับ hawanyu First Serum ตรงที่ชิ้นนี้จะเน้นเรื่องของโสมป่ารากทรงไข่มุก ที่สะสมอาหารในปริมาณที่มากนะครับ แล้วก็เป็นเห็ดหลินจือส่งของฟางอ่อน และสูตรลับของพระนางสุสีไทเฮา สมุนไพร 22 ชนิด และพิเศษเพิ่มเข้าไปอีกก็คือ ชอนกีแบ็กดันชอนกีแบ็กยังดันนะครับผมก็เป็น เรียกว่า ส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพนะครับผมแล้วก็ลดปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้าง คนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้าง อยากกระชับรูขุมขนก็คือชิ้นนี้ก็จะเหมาะเลยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความกระจ่างใส เพราะชิ้นนี้สามารถใช้ได้ทุกวัน แล้วก็ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวได้อย่างอ่อนโยนนะครับผม อ่อนโยนกว่า AHA และ BHA นะครับ แล้วก็สามารถต่อต้านเรื่องของการอักเสบของสิว สมานแผลได้นะครับผม มีส่วนผสมของ ไพรูเวตนะครับผมไพรูเวตตัวนี้เป็นส่วนผสมลิขสิทธิ์จดลิขสิทธิ์เฉพาะเลยของ The History of Whoo เป็นส่วนผสมของทับทิมเนื้อลำไยโอมิจา โอมิจาตัวนี้ก็คือหมายถึงตัวที่ผสมอยู่ในตัวบีชับนะครับผม แล้วก็พุทราจีนนะครับผม ช่วยในเรื่องของการปรับความโทนกระจ่างใสของผิวเนี่ย ให้ดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็มีออร่าจากภายในนะครับผม แล้วก็ พิเศษเลยก็คือตัวไข่มุกนะครับผมที่สกัดมาเป็นโปรตีนไข่มุกผสมลงไปในสูตรนี้นะครับผมและจุลินทรีย์ จากโคลน ใต้ทะเลนะครับผมแถบมหาสมุทรเกาหลีนะครับผมตัวนี้คัดสรรมาเลยจาก 980 ชนิด เลือกสายพันธุ์ที่เราแบบดีที่สุดแล้วก็ทดลองมาแล้วนะครับผมว่าดีที่สุด ก็คือช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างจุลินทรีย์ที่ดีให้กับผิวหน้าของเรานะครับผมเน้นในเรื่องของความกระจ่างใสเช่นกัน นะครับ ก็เหมาะกับสภาพผิวยังไง เหมาะสภาพผิวกับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวรอยกระฝ้าจุดด่างดำบนผิวนะครับผมหรือว่าต้องการในเรื่องของการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวได้ทุกวันผลัดเปลี่ยนออกอย่างอ่อนโยนนะครับผมไม่ต้องการให้ผิวหน้าบางนะครับผม ขจัดเรื่องปัญหารูขุมขนกว้าง ก็แนะนำเป็นชิ้นนี้ hawanyu First Serum นะครับ ชิ้นนี้ก็จะพิเศษเลยก็คือเราใช้โสมป่ากับเกณฑ์อายุ 35 ปีนะครับผมทั้งต้นเลยนะครับผมมาสกัดเป็น pre serum ขวดนี้ผสานเข้ากับ ฟ้าทลายโจรนะครับผมสมุนไพรฟ้าทลายโจรซึ่งเป็นสมุนไพรออกฤทธิ์ที่เป็นออกฤทธิ์เย็นนะครับผมช่วยในเรื่องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันผิวนะครับผมสร้างเหมือนกำแพงสร้างเกราะให้กับผิวให้ผิวเราแข็งแรงสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับผิวนะครับผมมีฤทธิ์ออกฤทธิ์เย็น ก็ช่วยในเรื่องของการลดธาตุร้อนนะครับผมให้กับผิวนะครับผมยับยั้งแบคทีเรียร้ายๆเลยเนี่ยครับผม ไม่ให้เกิดขึ้นบนผิวเรานะครับผมขจัดแบคทีเรียร้ายออกจากสู่ผิวนะครับผมแล้วก็เสริมสร้างแบคทีเรียดีที่ดีนะครับผม ให้กับผิวหน้าของเรานะครับผมชะลอวัยลดเลือนริ้วรอยนะครับผม ช่วยส่งเสริมนะครับผมทำให้ตัวโสมป่าอายุ 35 ปีเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมตัวโสมป่าตัวนี้ขวดนี้นะครับผมอันแรกเลยหลังจากที่เราใช้เนี่ยก็คือช่วยเรื่องลดของความอิดโรยของผิวลดความอ่อนล้าลดความทรุดโทรมของผิวความไม่หมองความไม่ผ่องใส ความหมองคล้ำของผิวนะครับผม ทำให้การไหลเวียนของโลหิตเราเนี่ยดีมากขึ้นนะครับผมทำให้ลดการอุดตันลดเกล็ดเลือดของผิวนะครับผมเมื่อเลือดหล่อเลี้ยงสะดวกเนี่ยก็จะลดเรื่องของปัญหาเรื่องฝ้าและก็กระได้นะครับผมคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระชิ้นนี้แนะนำนะครับผมนอกจากผู้ที่แบบกังวลเรื่องริ้วรอยแล้วนะ แล้วก็ เข้มข้นไปด้วยสารจินเซโนไซด์นะครับผมหลากหลายด้วยสารเปปไทด์โพลีแซคคาไรด์นะครับผมพิเศษเลยก็คือ เพิ่มการเชื่อมต่อสอดประสานการทำงานของระหว่างเซลล์นะครับผมทำให้การเกิดเซลล์ผิวใหม่เนี่ยสมบูรณ์และแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมทีนี้สามารถย้อนอายุเซลล์ผิวที่เกิดใหม่เนี่ยได้ถึง10 ปีเลยทีเดียวนะครับผมฉะนั้น ก็คือ เซลล์ผิวใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมาก็คือจะมี เซลล์ผิวที่ดูเด็กและอ่อนเยาว์มากๆนะครับผมคือเป็นเซลล์ผิวที่สุขภาพดีนะครับผมแนะนำสำหรับใครแนะนำสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องกังวลเรื่องริ้วรอยนะครับผมแล้วก็มีปัญหาเรื่องฝ้านะครับผมสภาพผิวยังไงที่ใช้ได้ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยเพราะเนื้อเซรั่มชิ้นนี้เป็นเนื้อเซรั่มที่ซึมได้เร็วที่สุดนะครับผมในบรรดาพรีเซรั่มทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ ใช้ได้ง่ายไม่เหนียวหนักนะครับ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องฝ้านะครับผมริ้วรอยกังวลเรื่องริ้วรอย แล้วก็อยากให้ผิวที่แข็งแรงแนะนำชิ้นนี้นะครับผม ผิวบอบบางผิวแบบมีปัญหาเรื่องความแข็งแรงก็แนะนำชิ้นนี้เช่นกันนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ใดๆนะครับผมของทาง The History of Whoo ก็สามารถแอดลิงก์ด้านนี้นะครับผมเข้ามาได้นะครับ ทาง The Mall ท่าพระไลฟ์สโตร์เนี่ยมีบริการจัดส่งสินค้าฟรีทั่วประเทศนะครับผมโดยยอดซื้อขั้นต่ำที่ 1,500 บาทนะครับผมทั้งนี้ลูกค้าสามารถเช็ครายการต่างๆนะครับผมของทางบัตรเครดิตนะครับผมได้ทางผ่านทางแอป M Card นะครับผม และทุกๆยอดซื้อเนี่ยเราจะสะสมคะแนน M Card เนี่ยให้กับลูกค้านะครับผม การขนส่งพัสดุเราจะขนส่งพัสดุผ่านทางระบบ SCG นะครับซึ่งลูกค้าสามารถเช็คสถานะพัสดุได้ตลอดเลย ยังไงก็ขอฝาก The History of Whoo สาขา The Mall ท่าพระไลฟ์สโตร์ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ